รีวิวสิ่งที่ซื้อแล้วคุ้มที่สุดในปีนี้นะครับ คือคอนโด ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะซื้อคอนโดเหมือนกัน จนกระทั่งคอนโดเก่าเช่ามา ห้าหก ปีแล้วสัญญาจะหมด ก็เลยแบบมองหา option ว่าเออจะซื้อหรือ you จะเช่าหรือยังไงต่อ เพราะว่าเป็นคนติดอยู่ห้องใหญ่ แล้วก็คอนโดเก่าอะห้องมันใหญ่ แล้วถ้าเราอยากได้ห้องใหญ่ประมาณนั้นน่ะ ค่าเช่ามันก็ไม่ได้ถูก ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค เราเลยดู option ที่เป็นแบบซื้อไหมนู่นนี่นั่นจนมาเจอคอนโดนี้ แล้วก็จริงๆ เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างแบบ reckless นิดนึง เพราะว่าได้มาดูคอนโดเนี้ยแค่หนึ่งครั้งแล้วตัดสินใจซื้อเลย โดยที่ไม่มีการดูครั้งที่ สอง อย่างแรกสิ่งที่พลาดเลยก็คือ ไม่รู้ว่าคอนโดอะเพดานต่ำคือเพดานคอนโดจริงๆอะมันเป็นคอนโดเก่าดังนั้นเพดานมันจะค่อนข้างต่ำน่าจะประมาณ like สองจุดสาม มั้งแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่คุ้มที่สุดในการ renovate คอนโดเนี่ยคือตัวของพื้น เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง ห้องอ่ะมันยังไม่ได้เสร็จแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็มีdetail เนี่ยที่ต้องเก็บเนาะอันนี้คือห้องครัว ห้องครัวพื้นจะเป็น marble เป็นหินอ่อนจริงหมดเลยเอามาตัดแล้วก็วางสลับกันเป็นหินอ่อนสองสี แล้วตรงนี้เป็นวีเนียร์แล้วก็เข้ามาก็จะมี artwork ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านที่ทะลุเข้าไปก็จะเป็นตัวของ walk-in closet แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นม่านที่ทะลุเข้าไปอีกห้องหนึ่งเป็นตัวของห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนห้องครัวไม่มีอะไรมากเล็กๆ แบบว่า so simple จริงๆ ตอนที่ดีไซน์ห้องอะตอนที่ซื้อห้องมา layout ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย layout คือเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราอะทุบห้องแล้วก็วาง layout ใหม่ทั้งหมด แล้วพอเดินเข้ามาในโซนที่เป็นห้องนั่งเล่นก็จะเป็นมีความเป็น open plan นิดนึง เพราะว่าตัวของทางเดินระหว่างตัวห้องนั่งเล่นกับห้องนอนจะเป็นกระจก คือเราทำให้ผนังตรงนี้เป็นกระจกทำให้ห้องอะมันดูกว้างขึ้นแล้วตอนเช้าอะมันจะได้มีแสงเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่กั้นที่เราทุบแล้วก็ขยายไปนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวของโต๊ะทำงาน custom made ขึ้นมา ข้างบนเป็น top หินอ่อน แล้วข้างล่างเป็น solid wood สวยดี แล้วก็อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ แต่ว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยพอนั่งไปสักพักอ่ะมันปวดหลัง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ทำงานแบบจริงจังละ แล้วพื้นตรงนี้เป็น compound solid wood ของ Champaca สวยเดินดีแต่แพงแบบมาก ๆ แต่ว่า anyway เราชอบ feeling ของการเดินบนพื้นไม้จริง ๆ อยู่แล้ว คือจริงๆโจทย์ในการทำคอนโดเลยอะก็คือเราอยากใช้ material ที่พื้นอะเป็น material จริงทั้งหมด เราไม่อยากใช้กระเบื้อง เราไม่อยากใช้เอ่อ เอส พี ซี เราไม่อยากใช้อะไรเลยก็ตาม เราก็เลยทำเป็น solid wood ขึ้นมาข้างบนผนังเราก็จะมี artwork สอง อันที่เพิ่งซื้อมาจากพี่ศิลปินที่สนิทกันสวยมาก vocal point ของห้องเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็น piece ที่เป็น painting cherry on top แล้วก็ figure behind the wall แล้วเราก็มีโซฟาที่เป็น custom made มานะครับ แล้วก็เป็นตัว coffee table custom made เหมือนกัน เก้าอี้ตัวนี้มาจาก Jim Thompson เป็นผ้า Jimson Fabric นี่โซนที่เป็นตัวของคอนโซลทีวีก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันเป็นคอนโซลไม้ ถ้าคนเห็นมันจะเป็นไม้สักเก่า สามสิบ ปี สั่ง custom made จากแพร่บ้านเกิดนะครับ เป็น sculpture หินอ่อน คือถ้าทุกคนเห็นนะ เราจะใช้ตัวของ texture กับสีค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นพวกแบบสีจากผ้าม่าน สีจากตัวของ arch ตรงนี้ตัดกับ pattern บนหินอ่อนอะไรเงี้ย มันก็มี pattern กับสีค่อนข้างเยอะ กระจกตรงนี้ก็เป็น custom made สั่งมาเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็น wallpaper จาก Jim Thompson Fabric นะครับ พอเราเดินเข้าไปในตรงนี้จริงๆ ตรงนี้มันเป็นประตูที่แบบ เลื่อนได้ soft close ประตูตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน เป็นประตูไม้สักเก่าจากแพร่ที่สั่ง customize มาแพงกว่าคอนโซลเปิดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำค่อนข้าง simple ไม่ได้มีอะไรมาก ยังมีเอฟเฟกที่เขายังต้องแก้อยู่ แล้วก็ผนังห้องน้ำเป็นหินแกรนิต ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของโถงทางเดินที่เราก็มีไฟ แล้วตรงเนี้ยก็จะทำเป็น curve ทำให้มันมีดูแบบเป็นมิติมากขึ้นนะครับ พอเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีตัวของม่านที่เอาไว้กั้น section ของห้องนะครับ โดยที่ม่านอ่ะจะเป็นสอง layer แบบนี้เป็นผ้าจาก Jim Thompson โดยที่ห้อง walk-in closet ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เป็นแค่แบบห้องไว้เก็บของใส่เสื้อผ้าต่างๆนะครับ ก็ของค่อนข้างเยอะแล้วแหละ แต่ว่า pattern บนพื้นไม้ตรงนี้จะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าพื้นไม้ในห้องนี้จะใช้เป็น herringbone แต่ว่าใช้เป็นพื้นของจัมปาก้าเหมือนกัน แล้วพอตรงนี้เราเดินออกไปอ่ะมันก็จะเป็นห้องครัวที่เราดูกันเมื่อกี้ แล้วก็ทะลุไปเป็นห้องนั่งเล่นก็คือเดินเป็นสี่เหลี่ยมได้ พอตรงนี้มันเป็นห้องห้องนอนแล้วถ้าเราเดินมาตามโถงห้องนอนผนังไม่ใช่ wallpaper นะครับ ผนังเป็น hand paint แต่ว่างาน art ที่อยู่ในห้องนอนตรงนี้ไม่ได้เป็น paint นะครับ เป็น silk screen หรือเป็นตัวของ wood cut ก็จะเป็นงานของพี่ๆที่รู้จักกันนี่แหละ ก็สวยงาม ข้อดีของการที่บ้านมีงาน art ก็คือเราสามารถ rotate งานได้นะครับ แล้วทำให้ห้องอะดูไม่น่าเบื่อมาก อันนี้ก็จะมีวางๆอยู่ ตรงนี้เอาไว้เป็นมุมอ่านหนังสือแบบเงียบๆ แต่ว่าผ้าม่านในห้องนอนอะเราเลือกใช้เป็น sheer หมดเลย ไม่มีผ้าม่านทึบที่นอน มีอะไรมากก็นอนกับพื้นไป แต่ว่าตรงนี้มันเป็น step อยู่ละ จริงก็จบแล้วกับการรีวิวห้องนะครับ มันถือว่าเป็น investment แล้วก็เป็น purchase ที่ถือว่าคุ้มที่สุดที่ซื้อในปีนี้ละกัน เพราะว่ามันก็คงไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆ ใช่ปะซื้อคอนโดแล้วก็ renovate เนี่ย เพราะมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ประมาณหนึ่ง แล้วก็เป็นหนี้ก้อนใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ว่าก็ happy กับทุกอย่างที่ turn out ออกมานะโดยรวม แต่ว่ามันก็ยังมีdetail เล็กๆ นั่นแหละที่ว่าทางผู้รับเหมาเองเขาก็ต้องมาเก็บ detail หรือมาซ่อมมาแก้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า happy แล้วก็แกับตัวเองว่าปีหน้าจะเปลี่ยน goal ในการใช้ซื้อของนิดหน่อย เพราะว่าตอนปีนี้เราก็ช้อปปิ้งไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันดังนั้นปีหน้าก็จะแบบ save money ดู business อื่นก็จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแค่อยากมาโชว์ว่าตัวของ purchase ที่คิดว่าชอบที่สุดในปีนี้คืออะไรก็คือห้องนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย